สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ
คุณแม่
ทำไม slender อย่างเงี้ย
แต่งตัวเหมือนแบบว่างาน gala dinner เลย
มองข้ามไปเลยนะ เพราะเห็น เอล เอสมาก
หุ่น
บอกได้เลยว่า
งงมากหุ่นดีมาก
อะไรไม่สับชุดไม่
ขอยืนหน่อย
ใช่
สับ อะไรไม่สับแต่เอวต้องสับค่ะนี่
ไม่แล้วคือกล้าใส่สีขาวขนาดนี้คือ
อันเนี้ยบอกก่อนนะว่าอันเนี้ยคือแบบว่าไม่ใช่พุงนะคะอันนี้คือรอยย่นของเนื้อผ้าอันนี้ดูก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป๊ะ มากเลยค่ะ
Oh my god
คืออยากให้ไปดูใน ไอ จี ของพี่เป็กกี้
คือบอกได้เลยว่าเห็นอย่างนี้หลายคนถามว่าอดข้าวหรือเปล่า
ดูแลตัวเองดีเนาะ
no การอดข้าวเป็นสิ่งที่ผิด
เออ
เป็นผู้หญิงอยากกินอะไรต้องกินได้ไม่งั้นเราจะเครียดต้องกิน
จริง จริง
อ่า
แบบมีความสุข บางคนกินปุ๊บตายแล้วตอนกินมีความสุข แต่หลังจากนั้นมีความทุกข์อยากล้วงคออ้วกงี้ไม่
เครียด
เออ ไม่ได้
ได้นะคะ ผิดนะคะกินแล้วกินเลยกินให้มีความสุขค่ะ
โอ้โห
ตั้งใจฟังชื่อนี้ให้ดีนะคะ นี่คือไฟเบอร์แลกเอสค่ะไฟเบอร์แลกเอสค่ะเป็กเจอตัวนี้บอกได้เลยว่ามันเลิศคุณ
มันเลิศยังไงคุณแม่
น้อยยังไงอ่ะ
มันเลิศมากคุณขาหนึ่งซองนะคะ เก๋กูดลูดม่านสะพานปลามาก
อ่ะเก๋กูรูดม่านสะพานปลา
หนึ่งซองเนี่ยมี หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมนะ มีใยอาหารถึง หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมและหนึ่งซอง หลายคนเครียดค่ะ กินไปแล้วอุ๊ยมันมีกี่แคลบอกได้เลยว่าหนึ่งซองตรงนี้ สามสิบ แคล
โอเคเลย
เบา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 
สามสิบ แคลเบาๆแล้วตรงนี้นะบอกได้เลยว่าเป็นไฟเบอร์ยี่ห้อแรกของโลกก็ว่าได้ที่เป็นกลิ่นมะม่วงอ่าเก๋ไหมล่ะ
ๆยังไงอ่ะ เฮ้ย
แล้วใน
หนึ่งซองนะคะมี
จะลองกิน
อ้าว
ผักผลไม้ถึง สี่สิบห้า ชนิดนะคะ และที่สำคัญมีใบแปะก๊วยนะคะข้าวโอ๊ตนะคะ
เฮ้ย
psyllium husk ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และยังมีวิตามิน บี สอง สูงด้วยนะคะ ให้พลังงานได้ ใครที่อยากกินแล้วรู้สึกว่า แอล เอส นะคะ ให้กินก่อนอาหารมื้อหลัก แต่ถ้าใครอยากกินแล้วแบบขับถ่ายให้ทานก่อนนอน
อ๋อ
คือแบรนด์นี้เขามีผลิตภัณฑ์มาหลายตัวมากคุณและนี่เป็นอีกหนึ่งสินค้าใหม่ที่เรียกได้ว่าคุณคะอยากให้คุณลองค่ะ
ใช่ ยังปั่นอยู่
มันเลิศจริงๆไฟเบอร์แลกเอสดื่มแล้ว S แบบนี้เลยค่ะ
หุ่นก็ดีของแถมก็อยากได้ด้วย